อันนี้
อันไหนลูก
อันนี้ อันนี้ ไม่ เพื่อ อันนี้ไม่เหมือนเพื่อน นี่ ไม่เหมือนเพื่อน เพื่อนมันไม่มีตรงนี้แปลว่าไม่เหมือนเพื่อนเหรอ
ใช่ไม่เหมือนเพื่อนไม่เข้าพวกใช่ไหมครับ เสร็จยังครับ
เสร็จแล้ว
ให้ตรวจไหม
น่ะดาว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 
ลองดูว่าถูกกี่ข้อนะ โอ้อันนี้ก็ถูกอันนี้ก็ถูก อันนี้ล่ะ ถูกด้วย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 
ถูก ถูกด้วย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  มีอีกหน้าหนึ่ง
นี่หน้าหนึ่งอ่ะ อันนี้ถูกด้วยแก้วโอ้ไม่เข้าพวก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 ถูกหมดเลยอ่ะเก่งมากเลยอ่ะ
ปั๊มดาวให้ด้วยนี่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 
ปั๊มดาวให้ด้วยเอากี่ดาวกี่ดาวอันนี้เอากี่ดาว
น้องเอา น้องเริ่มเอา3 ดาว
3 ดาวนะโอเคเอา3 ดาว
เอาให้เยอะอันนี้3 ดาว อันนี้หนังสือนี่3
3 ดาว
ดาวนี่หนังสือนี่3 ดาวนี่หนังสือ 3 ดาวเยอะเลย
3 ดาวโอเค 3 ดาวอันนี้ก็3 ดาวนะ3 ดาวเก่งมากโอเค
เย้ ปั๊มปั๊มปั๊มเก็บเลย